เดี๋ยวมาด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหน้ามันโอเคแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูว่า อุปกรณ์ทางด้านหลังเนี่ยมันมีอะไรที่มันเสียหายไหมนะครับ ก็อย่างแรกที่จะดูเลยคือรีเลย์สตาร์ทนะครับเพราะรีเลย์สตาร์ทเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ของใหม่ก็เสียได้นะครับไม่ใช่ไม่เสียนะฮะ ถอดกันเลยครับ ถอดไฟออกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันสตาร์ท ถอดเลย นะครับ รีเลย์สตาร์ทนะครับ ละลาย นะฮะละลาย ก็แปลกอยู่ทำไมถึงละลายนะครับเพราะแผ่นชาร์จก็ร้อนจัดมากนะครับ แผงชาร์จไฟเองก็ร้อนจัดมากนะครับ รีเลย์สตาร์ทก็ไหม้ ไม่ถึงก็ไหม้ละลาย นี่เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับละลาย แสดงว่าตัวเก่าที่เปลี่ยนออกก็คงละลายเหมือนกันนั่นแหละครับ เราต้องมาหาสาเหตุกันแล้วล่ะไอ้ที่มันละลายเนี่ยเกิดจากอะไร นะครับ ผมจะเริ่มต้นจากสายกาวก่อน เช็คความต่อเนื่องนะครับว่ามันลงกราวถึงตัวเครื่องหรือเปล่านะครับ กาวลงตัวเครื่องไปหนึ่งเส้น แล้วก็ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ลงกราว ตัวเครื่องได้แล้วต่อไปก็โครงรถ ตรงไหนก็ได้ ลงนะครับ ขั้วลบของสายไฟเมนนะครับตรงไหนก็ได้ที่เป็นขั้วลบสายสีดำล้วนนะครับ สายดำเลย ดำเลย เหมือนกัน ดำ สายกาวเชื่อมต่อกันหมดนะครับ สายไฟ ไปถึงแผ่นชาร์จแล้วถ้าไฟไม่ไปถึงแผ่นชาร์จแบตเตอรี่แผงชาร์จไฟจะไม่ร้อนโดยเด็ดขาด ไฟขั้วบวก รีเลย์สตาร์ท common ไปบวกเอาขาเข้า ขาเข้านี่ เข้านี่ผ่านฟิวแล้วออกนี่2ตัว ออก2ตัว เดี๋ยวจะเช็คความต่อเนื่องของขั้วบวกก่อน ขั้วบวกของแผงชาร์จไฟกับขั้วบวกของ แผงชาร์จไฟ ของรีเลย์สตาร์ทครับ มันต้องเชื่อมต่อกันฟังเสียงจากมิเตอร์แล้วกันนะครับ บวกก็เสียบบวกแผ่นชาร์จไปเลย ลบก็มาเสียบบวกของ มันก็จะมีแดงอยู่2เส้นนะครับ ในขั้วของรีเลย์สตาร์ทมีแดง2เส้นนะฮะ จิ้มไปเลยแดงทั้งคู่นั่นแหละ ไม่ต่อ1เส้น ตัวนี้เป็นของ แผงชาร์จไฟไหมครับ ส่วนตัวนี้น่าจะ ไปหล่อเลี้ยงรถนะครับ ไปสวิตช์กุญแจ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บก็ออกเป็นสีน้ำตาลซึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นแดงนะครับหันมาอีกหน่อยก็จะเป็นน้ำตาลครับ เพราะฉะนั้นผมจะลอง สายนี้กับสายนี้มันเชื่อมต่อกันหรือเปล่านะครับ แต่ต้องเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ น้ำตาลอ่อนนะครับน้ำตาลอ่อนเป็นไฟขาออกจากสวิตช์กุญแจนะครับผมจะเปิดกุญแจ เปิดแล้วนะครับ ทำไมไฟไม่มาล่ะ ไฟหายนะครับ อันนี้เช็คความต่อเนื่องปกตินะครับ อ้าว น้ำตาลไม่มานะครับ รออีกเส้นหนึ่ง ไม่มาเหมือนกันอ้าว แดงสองเส้นนี้ ไม่เชื่อมต่อกัน นะฮะ พอจะ มีข้อสงสัยมาอีกแล้วนะครับครั้งแรกก็สงสัยหลอดไฟหน้าถอดไปแล้วไม่ใช่ เรือนใหม่ถอดไปแล้วไม่ใช่นะครับ ผมจะเช็คความต่อเนื่องของสวิตช์กุญแจ ก่อน ถอดก่อน โอ้ รถแรงนะครับ <laughs> เขาก็จะเว้นแค่ตรงนี้แหละระยะทางประมาณสัก200 เมตรเนี่ย <laughs> ข้างนอกเขาก็ขี่ปกติเนี่ย ผมจะเช็คสายสีแดงของสวิตช์กุญแจนะครับ แดงของสวิตช์กุญแจกับ สายของรีเลย์สตาร์ทสีแดงทั้งสองเส้นนะครับ นี่แดงของสวิตช์กุญแจมานะครับ ไฟจากนี้ไปหาสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟจากแผงชาร์จไฟ ก็เข้ามาถึงสายนี้นะครับ คราวนี้จะลองสีน้ำตาลบ้าง อ้าว ทำไมน้ำตาลถึงไม่มาล่ะ น้ำตาลอ่อนนะครับ อ้าว หน้าสัมผัสสวิตช์กุญแจก็ไม่ค่อยดี สรุป สายไฟไม่มีขาด คราวนี้ ผมจะลัดวงจรนะครับ โดย ผมจะไม่ผ่าน รีเลย์สตาร์ทนะครับ แต่ไฟเลี้ยงเนี่ย ต้องใช้ผมก็จะ ทำยังไงดี ทำยังไงก็บวก ไฟบวก ถึงจะเข้าเลี้ยงระบบได้ ถ้าไม่มีแบตเตอรี่รถจะไม่สามารถสตาร์ทเครื่องได้นะครับเพราะ กระแสไฟแบตเตอรี่ไม่ถึง 70% รถยามาฮ่าจะสตาร์ทเครื่องไม่ติดหรือสตาร์ทติดแต่บิดไม่ได้นะครับติดดับนะครับ ไฟบวกต้องไปหล่อเลี้ยงระบบเพราะฉะนั้น แดงสองเส้นนี้ต้องพ่วงเข้าหากัน ก็ ลัดวงจรเลย ปัญหาโลกแตกครับสำหรับคันนี้โลกแตกจริงๆนะ <laughs> ไม่ได้โกหก <laughs> เวรกรรมแล้ว